ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะสะสมพระเครื่องของหลวงปู่พัฒน์ทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกเหรียญเจริญพรสองหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมศิษย์เอกรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับว่า จะมีความสวยงามแล้วก็น่าสะสมมากน้อยเพียงใดแล้วก็มีจุดสังเกตอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับตัวเหรียญของ เจริญพรสอง ปีหกสี่ ปีหกสี่นี่หลวงปู่อายุครบหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะ มีอักขระขอม อักขระบาลี จะไม่มีคำว่าเจริญพรเหมือนอย่างเจริญพรล่างนะครับ จะมีความลึกคมชัด เปลือกตาหลวงปู่แววตาหลวงปู่คมชัด มีริ้วรอยเหี่ยวย่น ช่างแกะแกะได้สวยงามมากครับ รุ่นนี้ จุดสังเกตและวิธีการแยกเนื้อ อย่างสมมุติว่า เพื่อนๆดูออกไหมว่า นี่นะครับ เป็นเนื้อ ทองเหลืองทั้งหมดแต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า มีเนื้อหนึ่งที่คล้ายๆเนื้อทองเหลืองมากเรียกว่า เนื้อทองสัตตะ เห็นไหมครับ แทบจะแยกไม่ออกนะครับว่าเนื้อทองสัตตะกับทองเหลืองจะต่างกันอย่างไร ถ้าใครเก่งแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่เก่ง ศึกษาไปพร้อมๆกันเลยครับ เนื้อทองสัตตะกับเนื้อทองเหลือง นี่ แทบจะแยกไม่ออกเลยครับ แต่เนื้อทองเหลืองเมื่อเราพลิกมาด้านหลัง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อทองเหลืองจะตอกคำว่า ลอลิงเหมือนรุ่นอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองสัตตะ เห็นไหมครับ สอเสือนะครับ นี่ จะต่างจากเนื้อทองเหลืองธรรมดา จุดสังเกตง่ายๆที่แยก สีผิวถ้าเห็นเหรียญจริงนี่สัตตะจะออก เข้ม เข้มกว่าทองเหลือง เป็นแบบเต็มองค์บ้าง ทองเหลืองหน้ากากทองแดง เนื้อทองสัตตะ เห็นไหมครับ ตัวเหรียญได้แกะบล็อกอย่างคมชัด ลึกคมชัด พระแท้ของหลวงปู่พัฒน์ดูง่ายมาก รอยการตัด รุ่นนี้น่าจะไม่มีการต่อโค้ดเก้าล้อมรอบเหมือนอย่างเจริญพรล่างนะผมคิดว่า แต่ถ้าเป็นเนื้อเงิน หน้ากากทองคำเนื้อบนสุดเขาจะตอกเป็นแบบนี้นะครับนี่ อ้าวมดมาจากไหนเนี่ย นะครับ เขาจะตอกงอทอ งองูทอทหาร ดูตัวหนังสือครับนี่ดูความเส้น เส้นวิ่งเนื้อเงิน แท้ดูง่ายมากแท้ตาเปล่า เหรียญเจริญพรสองของหลวงปู่พัฒน์ เป็นไงครับดูความสวยงามรุ่นนี้จะมีแค่สองพิมพ์นะเพื่อนๆจะมีแค่พิมพ์ ครึ่งองค์กับเต็มองค์ ถ้าเป็นอัปปาก้าหน้ากากเงิน นะครับจะตอกออ่าง แล้วก็งองู ดูความคมชัดครับนี่ บางเหรียญเขาก็จะตอกโค้ดศาลาตรงด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาไม่ตายตัวนะ ทองแดง ลงยาจีวร ลงยาจีวรได้สวยมากครับนี่ดูสีความฉ่ำของเนื้อนี้ สวยมากครับ รุ่นนี้ โค้ด แต่โค้ดจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า สร้างหลายเหรียญเลยรุ่นนี้ สวยงามมากๆครับ ปีกเครื่องบินหน้ากาก ทองทิพย์ นะครับจะตอกคำว่าปอปา แต่ปีกเครื่องบินเนี่ยถ้าใครสัมผัสคือจะเป็นเบาๆเหมือนเป็นเหรียญพลาสติกแต่จริงๆแล้วก็ทำมาจากปีกเครื่องบินนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถ้าเป็น ปีกเครื่องบินลงยาชมพู เหมือนกันครับ ปีกเครื่องบิน สวยงามมากครับ สะสมใครที่เป็นนักสะสมก็แนะนำให้สะสมพระอย่าง มีความสุขนะครับถ้าไม่เน้นมูลค่าเพิ่มรุ่นนี้ก็สะสมได้ครับราคาเบาๆ แต่ใครที่เน้นสะสมไปทางธุรกิจแล้วก็สามารถอวดเพื่อนได้ผมแนะนำให้สะสมเจริญพรล่างนะ ส่วนใคร ที่คิดจะสะสมเจริญพรล่างก็ สามารถทักแชทเข้ามาหาผมทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมทิ้งไว้ ใต้ล่างคลิป กดตรงปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างคลิปนะครับแล้วจะมีช่องทางการติดต่อ ก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะครับตำหนิของเจริญพรสองก็ไม่มีอะไรมากครับผมคิดว่า ถ้าเกิดมีตำหนิอะไรที่มันโดดเด่นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึง แนะนำแนวทางการสะสมก็คือเราอย่าไปตามทุกรุ่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญวัตถุ พุทธคุณวัตถุมงคลของหลวงปู่พัฒน์นี่มีออกหลายรุ่น ก็แต่ถ้าใครสะสมด้วยแรงศรัทธาก็ไม่ว่ากันครับแต่ถ้าใครเน้นไปทาง เชิงพาณิชย์ก็ แนะนำให้เป็นบางรุ่นเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ